ต้องซื่อสัตย์สุจริต ไม่กล่าวเท็จ ไม่คดโกง ไม่ขโมย และจะไม่ยอมให้ ผู้หนึ่งผู้ใด กระทำเช่นนั้น เป็นอันขาด ข้าพระพุทธเจ้า จะรักษามรดกของชาติและชีวิต
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงวางรากฐานและจัดระบบการศึกษาทางทหารยุคใหม่โดยทรงจัดตั้งโรงเรียนสอนวิชาทหารขึ้นพระราชทานนามว่าคเด็ตทหารมหาดเล็ก อีกทั้งได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียนนายร้อยชั้นประถมโรงเรียนนายร้อยชั้นมัธยมและโรงเรียนนายเรือทรงปรับปรุงและพัฒนากิจการทหารให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับอารยประเทศตลอดรัชสมัยของพระองค์ เราชาวเตรียมทหารจึงได้อัญเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมาประดิษฐานไว้ณโรงเรียนเตรียมทหารเพื่อเป็นที่เคารพสักการะ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่าน ได้ทรงฝังเมล็ดพันธุ์ไว้ในอดีต ให้งอกงามยืนต้นมาเป็น โรงเรียนเตรียมทหารในปัจจุบันนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด สภากลาโหมได้มีมติให้รวมโรงเรียนเตรียมนายร้อยโรงเรียนเตรียมนายเรือและโรงเรียนเตรียมนายเรืออากาศเข้าด้วยกัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรซึ่งจะเป็นกำลังหลักของกองทัพได้มีโอกาสเรียนร่วมกันอันจะส่งผลให้ประสานงานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก กรมตำรวจในสมัยนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าวจึงขอให้โรงเรียนเตรียมทหารเตรียมกำลังพลเพื่อเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนนายร้อยตำรวจด้วย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โรงเรียนเตรียมทหาร จึงเป็นสถาบันขั้นต้นเพียงสถาบันเดียวในประเทศไทยที่รับภารกิจเตรียมเยาวชนชายที่ผ่านการคัดเลือกเพื่อศึกษาต่อเป็นนายทหารและนายตำรวจสัญญาบัตรพร้อมที่จะเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อรับใช้ประเทศชาติ ปัจจุบันโรงเรียนเตรียมทหารเป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อสถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทยตั้งอยู่ณเลขที่ เก้า หมู่ สิบ ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโรงเรียนเตรียมทหารเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สอง พันห้าร้อยสี่สิบสาม โรงเรียนเตรียมทหารมีภารกิจในการปกครองบังคับบัญชาและให้การศึกษาอบรมด้านพุทธิพิสัย จิตพิสัย ทักษะพิสัย และวิชาทหารตำรวจเบื้องต้น เพื่อให้นักเรียนเตรียมทหารเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความเป็นทหาร ความเป็นผู้นำ มีสติปัญญา มีพลานามัยที่สมบูรณ์ และมีคุณธรรมจริยธรรม พร้อมที่จะพัฒนาตนเองเพื่อศึกษาในระดับสูงต่อไป โดยได้กำหนดปรัชญาการศึกษาไว้คือ สามัคคี มีความรู้ คู่คุณธรรม โรงเรียนเตรียมทหาร จัดส่วนราชการ เก้า หน่วยงานดังนี้ หนึ่ง กองบัญชาการโรงเรียนเตรียมทหาร มีหน้าที่บริหารงาน อำนวยการประสานงานให้เป็นตามภารกิจ และนโยบายที่ได้รับมอบหมาย สอง ส่วนการศึกษา มีหน้าที่ให้การศึกษาภาควิชาการ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ โดยสอดคล้องกับหลักสูตรโรงเรียนเหล่าทัพและโรงเรียนนายร้อยตำรวจ สาม กรมนักเรียน มีหน้าที่ปกครองบังคับบัญชาให้การฝึกอบรมอุปนิสัย วินัย จิตวิทยา และการนำทหาร รวมทั้งแบบธรรมเนียมของทหารตำรวจเบื้องต้น สี่ กองสถิติและประเมินผล มีหน้าที่รวบรวมข้อมูลทางสถิติ วิเคราะห์ วิจัย ประเมินผลการศึกษาของนักเรียนเตรียมทหาร การสอน การศึกษาเพิ่มเติม และการปฏิบัติงานของข้าราชการ ตลอดจนงานทะเบียนประวัติที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการควบคุมพัฒนาระบบสารสนเทศ และกิจการห้องสมุด ห้า กองพลศึกษา มีหน้าที่ฝึกสอนวิชาพลศึกษา สุขศึกษา และวิทยาศาสตร์การกีฬา ทั้งทางภาคทฤษฎี และภาคปฏิบัติ เพื่อเสริมสร้างความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา มีสุขภาพและพลานามัยสมบูรณ์ รวมทั้งกิจกรรมการกีฬาทั้งปวง หก กองพยาบาล มีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล และการเวชกรรมป้องกัน เพื่อให้เป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในอนาคต เจ็ด กองสนับสนุน มีหน้าที่ดำเนินการสนับสนุนในเรื่องที่เกี่ยวกับการพลาธิการ การยุทธโยธา การสรรพวุธ การขนส่ง เครื่องช่วยฝึก และเครื่องสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ แปด กองวิชาทหาร มีหน้าที่ให้การฝึกศึกษาวิชาทหาร ตำรวจเบื้องต้น และปลูกฝังคุณธรรมผู้นำ เก้า กองร้อยบริการ มีหน้าที่ให้การบริการ และการระวังป้องกันที่ตั้งหน่วย โรงเรียนเตรียมทหารจะรับบุคคลพลเรือนชายอายุระหว่าง สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านการสอบคัดเลือกจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนนายเรือโรงเรียนนายเรืออากาศและโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ซึ่งจะต้องสอบผ่านภาควิชาการพละศึกษาตรวจร่างกายและการสัมภาษณ์จนได้ผู้เหมาะสมเข้ารับการศึกษา หลักสูตรโรงเรียนเตรียมทหารปัจจุบันใช้หลักสูตรฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นหลักสูตรที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทุกกลุ่มสาระโดยศึกษา สาม ปีเน้นการศึกษาเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และภาษาต่างประเทศ รวมทั้งมุ่งปลูกฝังความเป็นผู้นำทหารตำรวจตลอดจนส่งเสริมสมรรถภาพทางร่างกายพร้อมทั้งปลูกฝังคุณธรรมและความสามัคคี โดยเน้นการฝึกปฏิบัติจริงเช่นการฝึกวิชาทหารตำรวจเบื้องต้นการฝึกภาคสนามการทัศนศึกษาและชมกิจการประกอบการศึกษาเพื่อส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ โดยเฉพาะการศึกษาประวัติศาสตร์และเอกลักษณ์ไทย นักเรียนเตรียมทหารจะต้องผ่านกระบวนการหล่อหลอมตั้งแต่เริ่มต้นที่ก้าวเข้าสู่โรงเรียนเตรียมทหารได้แก่ ระบบนักเรียนใหม่ในห้วง สิบแปด สัปดาห์แรกเพื่อปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพพลเรือนให้เป็นนักเรียนทหารที่มีระเบียบวินัยอันเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการศึกษาต่อไป นอกจากนั้นยังมีระบบอาวุโส ซึ่งสร้างให้เกิดความรับผิดชอบและเป็นกติกาการอยู่ร่วมกันระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง และที่สำคัญคือ ระบบเกียรติศักดิ์หรือความซื่อสัตย์สุจริตของนักเรียนทหาร ซึ่งนักเรียนเตรียมทหารทุกคนต้องยึดมั่นและปฏิบัติตาม ตลอดระยะเวลาสามปี นักเรียนเตรียมทหาร จะได้รับการหล่อหลอมและปลูกฝังเสริมสร้างคุณลักษณะผู้นำ โดยใช้ชีวิตร่วมกันฉันพี่น้องอีกทั้งได้ทำกิจกรรมร่วมกันเช่นกิจกรรมชมรมภาษาต่างประเทศ ชมรมดนตรีไทยและเอกลักษณ์ไทย ชมรมคอมพิวเตอร์ ชมรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชมรมสังคมศาสตร์ ชมรมแฟนซีดริล ชมรมยิงปืน ชมรมศิลปะป้องกันตัวแบบไทยและชมรมอาสาพัฒนาชุมชนเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนเตรียมทหารมีความรู้ประสบการณ์เกิดความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความผูกพันในระหว่างนักเรียนเตรียมทหารรุ่นพี่กับรุ่นน้อง มีความภูมิใจในความเป็นไทยและเรียนรู้สภาพสังคมเทคโนโลยีภายนอกกองทัพไปพร้อมกัน เกณฑ์การสำเร็จการศึกษา นักเรียนเตรียมทหารทุกชั้นปีต้องมีคะแนนความประพฤติไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบของคะแนนความประพฤติประจำปีการศึกษานั้น สอบผ่านทุกรายวิชาในปีการศึกษานั้น และมีคะแนนเฉลี่ยสะสมทุกชั้นปีไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ จึงจะมีสิทธิ์เลื่อนชั้นและเข้ารับการศึกษาต่อในโรงเรียนเหล่าทัพและโรงเรียนนายร้อยตำรวจ โรงเรียนเตรียมทหารสร้างนักเรียนเตรียมทหารให้ศรัทธายึดมั่นในอุดมการณ์ต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งยึดมั่นในปณิธานของคำว่า นตท คือ น น้ำหนึ่งใจเดียว ต ตั้งใจแน่วแน่ ท ทำไม่ได้ไม่มี สมดังพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชที่ได้พระราชทานแก่นักเรียนเตรียมทหารเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ความว่า นักเรียนเตรียมทหารจะต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาในวันข้างหน้า การอันใดที่เริ่มต้นด้วยดีก็ย่อมหวังอยู่มากที่จะเจริญวัฒนาไปด้วยดี ฉะนั้นนักเรียนทั้งหลายจงตั้งปณิธานเสียแต่บัดนี้ให้สำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบที่ต้องรับ มั่นอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด รู้จักเสียสละ ซื่อตรง อดทน ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ภาคเพียรศึกษาทั้งในด้านวิชาการ และในทางปฏิบัติตามที่ได้รับการสั่งสอน เพื่อจะได้เป็นคุณประโยชน์ และเป็นกำลังแก่ประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป